สบายดีสบายดีพี่น้อง
สวัสด
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
ีพี่น้องสุขุสุคนเด้อ
อ่า มื้อนี้น้องตู่ก็ได้เอาอ่าถังดอกไม้ถังเลี้ยงปลาเนาะ <laughs> อ่าอยู่ทางเบื้องหลังพุ่นเด้เนาะเบื้องหลังอยู่เบื้องหลัง
แม่นแหละ เลี้ยงปลา ที่อันเอาอันปลาอันนั้นหางนกยูงน่ะนะมาปล่อยลง
แม่น
มีบ่
อ่าแล้วก็เลี้ยงบัวอีกเนาะ เลี้ยงบัวอีกก็
สิเอาบัวมา
ถือว่าเอามาฮอดมาถึงเฮือนแม่อ้นแล้ว <laughs> แถมเออเด้ๆมันมี
เพิ่นแถมเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆ
มีต้นมันต้นบัวบัวด่างเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าแถมให้เพิ่น อ่า
เด้นี่เด้นี่นี่
อันนี้ เพิ่นขายหกสิบพันเพิ่นละลดให้เด้อนี่เด้อขอบมกขอบใจหลายๆเพิ่นลดให้เหลืออันอันละห้าสิบพัน
<laughs> อ่า อ่าถือว่า
ถือว่า
งามงามงาม
อ่าปันกันเนาะปันพี่ปันน้อง <laughs> ได้นำกัน
งามหลาย
ถือว่าสอง
อ่า แถมเต้าดอกแถม
ไปหาดอกบัว
สองอันเนาะ
ดอกไม้อันหนึ่ง
มาใส่ก่อนบัดนี้ก็ได้ ตั้งไว้นี่ก่อน
คนถือว่าสองหน่วยเนาะอยู่พุ่นแน่หน่วย
อ่า
เออ
หนึง
อันนี้ก็หน่วยหนึ่งเนาะและทางข้างเมื่อนั้นอีกก็อีกหน่วยหนึ่ง
สอง
ปลาอ้าว
นี่เด้พี่น้อง
ปูเด้
อันนี้ก็อีกหน่วยหนึ่งนี่เด้
อืมเปิดน้ำให้
อ่าที่ว่าพะวงได้เห็นแล้วก็เอามาส่งให้เพิ่น
สองคืนเพราะว่าถ้า
เพิ่นอยากเลี้ยงบัวว่าซั่นเลี้ยงบัวเลี้ยงปลา หางนกยูงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือว่ามาฮอดละ อ่า <laughs> อ่าให้เอาน้ำแช่ไว้ก่อนเด้อ
อืม
นี่เด้อพี่น้องลักษณะ งามเด้อเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง <laughs> นี่เป็นเต้าดอกไม้เพิ่นลดราคาให้เด้อจ้าเด้อมาเป็นมือกล้องกันแล้วต่อพี่น้อง
อืม
<laughs> งามหลายงามหลาย
ถือว่าให้เอาน้ำแช่ไว้ก่อนเด้อ
อืม
คันมีต้นกล้วยก็ตัดตัดลงแช่จักสองสามวันแล้วจึงเอาออกแล้วล้างล้างดีๆจึงค่อยเอาปลามาเพราะว่ามันน้ำสีกับกลิ่นอันนี้นี่จะให้ได้
บ่
ย่านย่านปลาตาย
ปลามีปัญหา
อ๋อปล่อยน้ำลงก่อนเนาะ
แม่นแม่นต้องล้างสะอาด
อืม
อืม
แช่ไว้สองสามมื้อพุ่นละ เป็นอันนั้นเนาะของคุณก็คือกัน
อืม
เออบ่แล้วสิเอาปลามาให้
นี่เด้อพี่น้องเด้อเงินแสนหนึ่งเด้อให้เพิ่นเลยเด้อพี่น้อง
ขอบใจขอบใจขอบ
<laughs>
<laughs> ขอบใจคือกัน
ใจ
เด้อขอบใจหลายๆ
ลดราคา
เออให้น้องตู่เออ
บ่แล้วสิเอาปลาหางนกยูงมาให้
ขอบมกขอบใจหลายๆโห
มือ มื้อหน้าสิเอาปลาหางนกยูงมันมามาให้อีกเพราะว่าคันสิเอามามื้อนี้ก็ยันมันสิ
น้องตู่ก็ได้ อืม
อย่า
ตายหั้นนะให้เจ้าแช่น้ำให้มัน
อื ม เออ
จืดซะก่อนว่าซั่นซะให้น้ำเค็มมันน้ำปูนมันจางซะก่อน
ของสาวแปงเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาสีแดงเนาะ
เออสีแดง
อืมอันนี้อันอันนี้สีหมักมงคุด
อย่างนี้ได้สีอัน <laughs> สีหมากมงคุดเด้อพี่น้องเด้อ
สีหมักมงคุด
ขอบมกขอบใจอะไรมาส่งฮอดเทือนฮอดซาน
ก็งามคือกันงาม งามเลิกอันนี้
<laughs> งามเลิก
งามเลิก
<laughs> ทำคน
เพราะ
เพิ่น
กับคนงามเลิก
เพราะวงแนมเห็นนั้น <laughs> เพื่อนเพิ่นกับสีมงคุดกันเลย
นางตู่เพิ่นก็
เออ
เป็นสีของเพิ่น น้องตู่
ขอบมกขอบใจหลายๆ
เด้อเด้อน้องตู่ อ่า
<laughs>
ให้น้องตู่นี่แหละเก็บ <laughs> เป็นหมู่
เออเดี๋ยวสิเข้า
เพิ่นอยากได้โทรศัพท์
เงินเพิ่นยังอยาก
สิเข้าไปหาน้องเมฆอยู่นี่
ไปลิ้นนำมันน้องเมฆซะก่อน
อ่าไปเบิ่งร้านน้อยก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
เอาเข้าไปทางไหน ได้มาฮอดก็เยี่ยมหลานซะก่อน
<laughs> เอาไปเบิ่งร้านน้อยก่อนนี่ ร้านน้อยข้อยกันนอนแจ้งแม่งอยู่นี่
อืมขี้ลาย
นี่ก็คือน้าสาวเด้อ
ขาวเนาะ อืม
สบายดีพี่น้อง
น้องแม่
อืม
มาเยี่ยมร้าน
นี
เออ่
เยี่ยมลาน
อืมขาวแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
น้องตู่ก็มาเยี่ยมคือกันโอ้ย
เออ
คือพ่อ
มาย้ำใดก็นอนเนา
คือพ่อ
คือพอ
ะ
เนาะ
บ่
ป้าข่าวจุดพูนมื้อนี้นะ
อือคือขาวเนาะเว้ย
อื้อ
เออมื้อนี้ขาวเนาะ
อือ
เดี๋ยวไว้ลูก
มันสีกาแฟ
มื้อน่ะสีกาแฟมื้อนี้สีขาวบ่
จักเดือนแล้วนี่
ยังบ่ได้ฮอดเดือน
บ่เออ
ยังบ่ทันฮอดเดือนใด
จะไปวัน
อืม
แม่ก็อ้วนลูกก็อ้วนเนาะ
<laughs> แม่ก็อ้วนลูกก็อ้วน
โอ้ยหอดเดือนสองเดือนสามเดือนนี่เลือตักนะ
อืม
อืมคันกินข้าวนี่แห้งอุ้ยลุยเขาว่า
อันนี้กินแต่นมบ่เนี่ย
นม กินแต่นมอย่างเดียวได้นี่
เด็กน้อยเดี๋ยวนี้คือว่าไวเลยเนาะ
อืมไวอยู่ได้ ยังยังบ่ได้ให้กินน้ำเลยนี่ยังกินแต่นมอยู่ น้ำก็บ่ทันได้กิน
บัดแต่เฮาจ้างตักน้ำให้กินสมัยน่ะ
อืมตักน้ำให้กินยำข้าวพอดแล้วติ
ข้าวพอแล้วก็คือเป็นเห็นใหญ่นะนี่ได้ ทำสามเดือนนี่แหละ
เออ แม่นแหละสามสามเดือนแล้วนี่
ทำสามเดือนเลย
ของปูเป้กัน
ลูกคอยซาแต่กี้ดอกทำนี่ได้สามเดือนค่ะ คอยกินข้าวกินน้ำบอก
คออยากแข็งแล้วได้นี่ อืมคออยากตั้งแล้วได้ เงือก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 ไปเลยอยากตั้งแล้ว
แม่
คอนะกะ
กินอาหารครบห้าหมู่เนาะแบบกินเนี่ยนมนมหยัง
เด็กน้อยอุดมสมบูรณ์
ฮะ
นมเจ้าหรือนม
นมข่อยได้ กินนมแม่ได้นี่ได้
บอก
เออ
มีวิตามิน
กันกินนมแม่พอแล้วก็บ่ต้อง
กินนมแม่
แล้ว
ให้กินข้าวนะ
แล้วบ่ได้กินนมขนาดนี้บ่
ฮะบ่บ่บ่ได้กินนมเสริมยังกินนมแม่อยู่
บ่ให้กินข้าวนะ
นมแม่ก็เหลือเลยเดี๋ยวนี้ค่ะฮะน้ำนมหลายตู่เอ้ย
เพราะว่ามันสีแพ้ท้องเด็กน้อยนะ
อ่าน้ำนมหลาย
คอยคอยคิดว่าเจ้าบ่ได้กินน้ำร้อนแล้วมันสิบ่ออกเนาะ
ป้าหลายแท้หลายว่าน้ำนมค่ะอ่าหายแล้วหายแล้ว
อ้าวอ้าว
หายแล้ว
แม่ให้แล้ว
คนรบกวน
โอ้ย
มีเสียงรบกวนเนาะ
นั่นแหละ
รบกวนเพิ่นนอน
หากะนอนได้ซะ
ว้าใช่บ่
โอ้มื้อนั้นสั่งเพิ่นว่าเอ้าพูดเงินขี้ตดออกกูดูว่าปวาด
จะเป็นขากเลยเนาะ
อืมกระถางเลยก็ งามค่ะนะพี่น้อง เพิ่นมาส่งให้ คลิปนี้เพิ่นก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณเด้อมาส่งโทดอกไม้
เอา
<laughs> ขอบมกขอบใจ
ใจท่านผู้เบิ่งผู้ชมทุกทุกท่านก็ฝากเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องตู่
จ้าขอบใจเช่นกันมาส่งโทดอกไม้
ใจหลายๆ